เป็นสส ที่พูดไม่รู้เรื่องที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมา
ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานห้ามไม่รู้กี่ที
ท่านเสรีฮะ
ก็วนกลับมาอยู่ว่าคนอื่นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ท่านเสรีครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
ประเดี๋ยว คือ
ผมขอประท้วงท่านสวที่พูดไม่รู้ฟังเหมือนกันครับ
เอาอย่างนี้ครับกับไม่ต้องไม่ไม่ต้องประท้วงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอธิบาย
ผมว่าไม่รู้เรื่องทั้งพรรคแล้วมั้งครับเนี่ยท่านประธานครับ
ผมว่าท่านคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องครับ
ครับ
แก่ปูนนี้แล้วครับ
ไปกันใหญ่เลย
ก็พอ บิดาท่านก็พอๆกับผมนะครับ
อ๋อบิดาผมตายไปแล้วครับจะตายตามบิดาผมไปหรือเปล่าครับ
ยังไงก็
รีบได้นะครับบิดาผมรอท่านอยู่ฮะ
ข้างในขอนะครับข้างในก็เอาไว้ข้างนอกครับ เอาไว้ข้างนอก ข้างในนี้เราต้องอยู่ในกฎเกณฑ์
ผมขอประท้วงครับเพราะผู้ประท้วงประท้วงซ้ำซากและพูดไม่รู้ฟังครับ
ครับไม่เขามี
ผมอายุน้อยกว่าท่านเกือบยี่สิบปีอย่าให้ท่านต้องมาฟังผมสอนเลยครับ
ท่านท่านได้ยินยังครับท่านประธานครับผมประท้วงครับ
ครับ ได้ยินครับได้ยินท่านประท้วง
ผมก็ประท้วงเช่นกันครับท่านประธานท่านได้ยินหรือยังครับ
แล้วก็ประเด็นที่ท่านเสรีประท้วงนั้นยังไม่เป็นประเด็นนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงฮะเชิญคุณเสรีมีอะไรจะชี้แจงเชิญครับอนุญาตฮะ
ครับไม่มีเลยครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับท่านประธานพูดชัดเจนแล้วครับ
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับว่าผมก็อาวุโสแต่ผมก็เสียใจเขาด้วยครับที่บิดาเขาเสียชีวิตไปแล้วครับขอบพระคุณครับ
เอาไปกันใหญ่
ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับถึงแม้ว่าบิดาผมจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่บิดาผมก็ยังรอรับท่านอยู่เหมือนกันครับ
ท่านประธานครับขอประท้วงครับ
ทั้งพอแล้วครับยังไงทั้งคู่ก็ต้องไปที่นั่นแหละครับ รวมทั้งผมด้วยครับวันข้างหน้า